นำไปประกอบอาหารทั้งปีครับสำหรับมะเขือพวงอยู่ใน พี่เนี่ยก็สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ หลังจากอยู่โซนด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ร่มเงาของ ไผ่กิมซุ่งแล้วก็การถอด นำไปประกอบอาหารทั้งปีครับสำหรับมะเขือพวงอยู่ใน นี่ครับมะขาม แช่อิ่มพวกนี้ก็ปลูกนะครับตะไคร้ ตาพี่น้องครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างพี่น้องจะสังเกตเห็นระไดนั่นเองครับเขาบ่ได้ถมที่ก็เป็นปกติพี่น้องเห็นครับอันนี้เป็นไอ้สวนฝรั่งไอ้ ไอ้กิมจูนะครับที่เขาปลูกมาแต่ว่าท่านได้เอาพวกใบอ่อน ครับงามเลยครับถอนยอดอ่อนนั่นเองนะครับเนาะ กะนำไปเป็นผัก ไอ้รับประทานกับอาหารต่างๆบรรยากาศโดยรวมนะครับช่วง กลางพื้นที่ขึ้นไปด้านบนอยู่ ในพื้นที่ที่อยู่ ทำกินทั้งหมดนี่ครับนี่ผมจะกรอบอาหารนะครับเขาก็เอา ไอ้นี่ไปถ่าคล้ายๆว่า เป็นไอ้ ไอ้สิ่งที่ว่าไอ้ซอยเฮา ไอ้เป็นแรงบันดาลพี่น้องครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างพี่น้องจะสังเกตเห็นระดับวัชพืชพวกหญ้าส่วนเกินออก นั่นเองครับเพราะว่าเขาก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปนะครับเพราะว่าแรงงานบ่หลายนี่ครับกับพวก อ้อย น้ำนะครับ นี่ครับก็คืออยู่พื้นที่ราบที่เป็นไอ้ ไอ้ส่วนที่ว่าปักดำเขาใส่เขาไว้ถ้าบริโภคภายในครัวเรือนบ่หลายนะครับนี่ก็ต้นชมพู่ นั่นเองครับอันนี้ก็คือ ฝรั่งสายพันธุ์กิมจัวนี่ต้นต้น พี่น้องครับมาเบิ่งอีก ด้านหนึ่งครับของสวนฝรั่ง กิมจูนะครับ นำไปประกอบอาหารทั้งปีครับสำหรับมะเขือพวงอยู่ใน ไอ้ ไอ้พันธุ์ที่เฮามาไอ้นิดเดียวครับที่เราสังเกตเบื้องนี้ครับใส่ระยะเวลาสามปีบ่ดนบ่นาน นั่นเองนะบริเวณกลาง หน้าพื้นที่ทำกินเฮานะครับ เมื่อนี้พาพี่พ่อน้องส่วนมากจะอยู่ ไอ้อยู่หน้าเลยนะครับเพราะว่า พี่นี่ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ หลังจากอยู่โซนด้านบนแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ใต้ร่มเงาของ ไผ่กิมซุ่งแล้วก็การถอด กรอบอาหารนะครับเขาก็เอา ไอ้นี่ไปถ่าคล้ายๆว่า เป็นไอ้ ไอ้สิ่งที่ว่าไอ้ซอยเฮา ไอ้เป็นแรงมันสมบูรณ์บ่ค่อย งามครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาได้ลง เมื่อทำแล้วนะครับเฮาก็ต้องเอาใจใส่แล้วก็ดูแล เป็นอย่างดีนะครับในสิ่งที่เฮารอติดน้องเพื่อนช่วงฤดูฝนจะสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องครับ ลงไปเบิ่งโซนด้าน สระ อยู่ไอ้นั่นเองครับเขาบ่ได้ถมที่ก็เป็นปกติพี่น้องเห็นครับอันนี้เป็นไอ้สวนฝรั่งไอ้ ไอ้กิมจูนะครับที่เขาปลูกมาแต่ว่าท่านได้เอาพวก บริเวณกลาง หน้าพื้นที่ทำกินเฮานะครับ เมื่อนี้พาพี่พ่อน้องส่วนมากจะอยู่ ไอ้อยู่หน้าเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศโดยรวมนะครับช่วง กลางพื้นที่ขึ้นไปด้านบนอยู่ ในพื้นที่ที่อยู่ ทำกินทั้งหมดนี่ครับนี่ผมจะ ครับกับหน้าทุกมือ นะครับหน้าในไหลหน้าเอามาเบิ่งกันเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องเห็นนะครับอันนี้คือ ไอ้สระสมบูรณ์บ่ค่อย งามครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ลง เมื่อทำแล้วนะครับเราก็ต้องเอาใจใส่แล้วก็ดูแล เป็นอย่างดีนะครับในสิ่งที่เราให้พี่น้องครับมาเบิ่งอีก ด้านหนึ่งครับของสวนฝรั่ง กิมจูนะครับสมบูรณ์บ่ค่อย งามครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ลง เมื่อทำแล้วนะครับเราก็ต้องเอาใจใส่แล้วก็ดูแล เป็นอย่างดีนะครับในสิ่งที่เราให้พี่น้องครับมาเบิ่งอีก ด้านหนึ่งครับของสวนฝรั่ง กิมจูนะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับด้านบนจะมีผักติ้ว แต่ว่าช่วงด้านกลางครับ อันนี้จะมีผักเมียครับพี่น้องกำลังถอด เอ่อในอยู่ ช่วงกลางพื้นที่ทำกินเพราะอันนี้จะเป็นสระหน่วยเดิมหน่วยเก่าตั้งแต่สมัย ทำนานั่นเองนะครับสูงใหญ่พอสมควรนะครับอันนี้ ปีที่สามพี่น้องนี่ครับจาก ทุกวันนะครับเราก็ต้องมาดูแลนะครับถ้าเราบ่มาดูแลเราก็มันจะเป็นการว่า เราบ่ให้ความสนใจเขาอันเองเขาก็จะบ่คอย ทุกวันนะครับเราก็ต้องมาดูแลนะครับถ้าเราบ่มาดูแลเราก็มันจะเป็นการว่า เราบ่ให้ความสนใจเขาอันเองเขาก็จะบ่คอยหลายสิ่งหลายอย่างครับด้านบนจะมีผักติ้ว แต่ว่าช่วงด้านกลางครับ อันนี้จะมีผักเมียครับพี่น้องกำลังถอด เอ่อ ทำ มานะครับอันนี้ถ้าเราบ่ดูแลก็บ่ปานนี้นะครับอันนี้ก็จะมีพวกไอ้ น้อยหนานะครับพี่น้องสังเกตกล้วยนะว่าไอ้ ไอ้พันธุ์ที่เฮามาไอ้นิดเดียวครับพี่น้องสังเกตเบื้องนี้ครับใส่ระยะเวลาสามปีบ่ดนบ่นาน นั่นเองนะครับหลายสิ่งหลายอย่างครับด้านบนจะมีผักติ้ว แต่ว่าช่วงด้านกลางครับ อันนี้จะมีผักเมียครับพี่น้องกำลังถอด หลายสิ่งหลายอย่างครับด้านบนจะมีผักติ้ว แต่ว่าช่วงด้านกลางครับ อันนี้จะมีผักเมียครับพี่น้องกำลังถอด ครับกับหน้าทุกมือ นะครับหน้าในไหลหน้าเอามาเบิ่งกันเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องเห็นนะครับอันนี้คือ ไอ้สระบรรยากาศโดยรวมนะครับช่วง กลางพื้นที่ขึ้นไปด้านบนอยู่ ในพื้นที่ที่อยู่ ทำกินทั้งหมดนี่ครับนี่ผมจะ วัชพืชพวกหญ้าส่วนเกินออก นั่นเองครับเพราะว่าเขาก็ต้องค่อย พัฒนาไปนะครับเพราะว่าแรงงานบ่หลายนี่ครับกับพวก อ้อยนี่ครับ มีพวกจอกพวกแหนะครับเพราะว่าให้ พวกสิ่งมีชีวิตต่างๆพี่น้องครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างพี่น้องจะสังเกตเห็นระดับหลายสิ่งหลายอย่างครับด้านบนจะมีผักติ้ว แต่ว่าช่วงด้านกลางครับ อันนี้จะมีผักเมียครับพี่น้องกำลังถอด เอ่อนี่ครับ มีพวกจอกพวกแหนะครับเพราะว่าให้ พวกสิ่งมีชีวิตต่างๆทำมานะครับอันนี้ถ้าห้าบ่ดูแลกับบ่ปานนี้นะครับอันนี้ก็จะมีพวกไอ้ น้อยหนานะครับพี่น้องสังเกตกล้วยน้ำว่า ต้นนี้ครับให้ลมเงา สูงต่างงาน แล้วครับตรงนี้หน่อยหนาครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพวกอ้อย นะครับแล้วก็พวกไอ้ ไอ้พันธุ์ที่เฮามาไอ้นิดเดียวครับพี่น้องสังเกตเบื้องนี้ครับใช้ระยะเวลาสาม ปีบ่โดนบ่นาน นั่นเองนะครับฮอลูกฮอ ผลของเพิ่นอันนี้คือโซนที่สามพี่น้องเพราะว่าโซนที่สามมันจะมีอยู่ด้านบนแล้วก็ ลงมาด้านกลางนะครับแต่ว่าพื้นที่ด้านล่างเขาก็ วานทางโบจะเป็นพวกกุ้งหอย ปูปลาได้มีที่ส้นที่อาศัย นั่นเองครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับเขาก็บ่ค่อยได้เอาไปนำไปปะ นี่ครับ พอดีเลยนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นพวก คานะครับคาหอมนะครับตัวนี้คาพอดี นี่ครับเพิ่นเริ่มสมบูรณ์บ่ค่อย งามครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ลงมือทำแล้วนะครับเราก็ต้องเอาใจใส่แล้วก็ดูแล เป็นอย่างดีนะครับในสิ่งที่เรา ตอนนอนอ่อนนะครับอันนี้นำไปประกอบอาหารนี่ ดีได้นะครับสำหรับ คาอ่อนนะครับบ่ว่าจะเป็นดอก คาหรือว่า ครับกับหน้าทุกมือ นะครับหน้าในไหลหน้าเอามาเบิ่งกันเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องจะเห็นนะครับอันนี้คือ ไอ้สะนี่ครับมะขาม แช่อิ่มพวกนี้ก็ปลูกนะครับตะไคร้ ทำ มานะครับอันนี้ถ้าห้าบ่ดูแลกับบ่ปานนี้นะครับอันนี้ก็จะมีพวกไอ้ น้อยหนานะครับพี่น้องสังเกตกล้วยน้ำว่าหลายสิ่งหลายอย่างครับ ด้านบนจะมีผักติ้ว แต่ว่าช่วงด้านกลางครับ อันนี้จะมีผักเมียครับพี่น้องกำลังถอด เอ่อไปยังคือเก่าพี่น้อง ครับส่วนมากพี่พี่น้องๆหลายท่านหลายคนอยู่ เอ่อคือมาเบิ่งแต่นะครับเฮาก็ต้องมาเบิ่งการ เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยนะครับหัวขาอ่อนนั่นเองครับ อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูที่ว่าเฮา ปลูกก้อนหนานั่นครับกันในการ ผมห่อกัน ไปน้ำนะครับนี่ครับ พอดีเลยนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นพวก คานะครับคาหอมนะครับตัวนี้คาพอดี นี่ครับเพิ่นเริ่มไปหัวขาอ่อนนั่นเองครับ อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูที่ว่าเฮา ปลูกก้อนหนานั่นครับกันในการ ผมห่อกัน ไปน้ำนะนี่ครับมะขาม แช่อิ่มพวกนี้ก็ปลูกนะครับตะไคร้ ตาพี่น้องครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างพี่น้องจะสังเกตเห็นระดับ นี่ครับ พอดีเลยนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นพวก คานะครับคาหอมนะครับตรงนี้คาพอดี นี่ครับเพิ่นเริ่มใบอ่อน ครับงามเลยครับถอนยอดอ่อนนั่นเองนะครับเนาะ กะนำไปเป็นผัก รับประทานกับอาหารต่างๆตอนนอนอ่อนนะครับอันนี้นำไปประกอบอาหารนี่ดีได้นะครับสำหรับ คาอ่อนนะครับบ่ว่าจะเป็นดอก คาหรือว่า พี่นี่ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ หลังจากอยู่โซนด้านบนแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ใต้ร่มเงาของ ไผ่กิมซุ่งแล้วก็การถอด มาถอดไหมครับหลังจากนั้นครับนี่ครับ เพิ่นจะเป็นไอ้ให้ว่าเป็นไอ้ ถอดบริเวณกลาง หน้าพื้นที่ทำกินเฮานะครับ เมื่อนี้พาพี่พ่อน้องส่วนมากจะอยู่ ไอ้อยู่หน้าเลยนะครับเพราะว่าครับฮอลูกฮอ ผลของเพิ่นอันนี้คือโซนที่สามพี่น้องเพราะว่าโซนที่สามมันจะมีอยู่ด้านบนแล้ว